ถาม รู้สึกว่าตัวเองไม่ปกตินักเวลามีคนมาชอบบอกว่ารักหรือพูดขอแต่งงานด้วยจะรู้สึกรังเกียจอาจเพราะได้ยินบ่อยมากคบกับใครก็พูดอย่างเนี้ยหมดบางคนแค่ใกล้กันหน่อยเดียวก็เอาละ แทนที่ดิฉันจะดีใจกลับหงุดหงิดรำคาญแม้คบกับบางคนอย่างแฟนแต่ก็ไม่อยากยอมรับว่าเป็นแฟนเลย ดูใจตัวเองแล้วเหมือนอยากอยู่คนเดียวกลัวการใช้ชีวิตคู่ที่ล้มเหลวเพราะทราบดีว่ารักใครได้ไม่นานแต่งเดี๋ยวเดียวต้องหย่าแน่ๆ แต่พอนึกถึงตอนอายุมากก็กลัวเป็นยายแก่ที่โดดเดี่ยวและอยู่อย่างเงียบเหงา อยากทราบว่าทำอย่างไรจะรู้ใจตัวเองหรือสั่งให้ตัวเองตัดสินใจเลือกได้อย่างมีเหตุผล และไม่กลับไปกลับมาระหว่างอยากมีกับไม่อยากมีคู่ครอง ผมเห็นว่าปัญหานี้น่าจะช่วยให้ผู้หญิงหลายคนรู้สึกดีขึ้นเพราะปกติมักถามกันว่าทำอย่างไรจะมีคนมาชอบมาจริงจังมาขอแต่งงาน ความทุกข์ในแบบนั้นทำให้รู้สึกโหยหาและนึกริษยาผู้หญิงที่มีโอกาสดีกว่า แต่ความจริงก็คือถ้าโอกาสดีๆมีบ่อยเกินจำเป็นก็อาจกลับด้านเป็นทุกข์ใหญ่ไปอีกแบบ ลักษณะของผู้หญิงที่มีผู้ชายจำนวนมากมาติดพันและขอแต่งงานจะคล้ายกันคือสวยเจ้าเสน่ห์เก่งในทางใดทางหนึ่ง เชื่อมั่นในตัวเองสูงแล้วก็เบื่อง่าย จะนับเป็นของธรรมดาก็ได้แต่เป็นธรรมดาที่ทำให้ชีวิตผิดธรรมดาไปกว่าคนอื่นเขา ชีวิตที่ผิดธรรมดามักทำให้รู้สึกว่าตัวเองผิดปกติหรือถึงขั้นจิตมีปัญหา อันที่จริงผู้หญิงจะมีความขัดแย้งกับตัวเองเมื่อต้องเลือกคู่อยู่แล้ว กล่าวคือสิ่งที่ต้องการเป็นอันดับหนึ่งคือความอบอุ่นมั่นคงของฝ่ายชาย ข้อบกพร่องหยุมหยิมอื่นๆของเขาถือว่าเป็นรอง ทว่าใจจริงๆผู้หญิงมักให้ความสำคัญกับข้อบกพร่องหยุมหยิมไม่แพ้เรื่องความอบอุ่นมั่นคง และจะคิดมากไม่เลิกตราบเท่าที่ยังต้องเห็นข้อบกพร่องต่างๆของคู่ตน ลองดูเถอะครับความลังเลของผู้หญิงนั้นสืบไปสืบมาจะเห็นว่าไม่ได้เกิดขึ้นจากเรื่องใหญ่แต่มักมาจากเรื่องเล็กหลายๆเรื่องรวมกัน ยกตัวอย่างเช่น ฝ่ายชายอาจมีตำแหน่งหน้าที่การงานมั่นคง การเงินไร้ที่ติชื่อเสียงเกียรติยศและความซื่อสัตย์หายห่วงแต่หล่อน้อยไปหน่อย เสียความรู้สึกทุกครั้งตอนเดินคู่กันไปไหนตอนไหน หรือไม่ก็กลิ่นปากเหลือร้ายเสียอารมณ์ตอนจูบกันเป็นที่สุดต้องเบือนหน้าหนีตลอดเป็นต้น ยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงที่มีดีมีผู้ชายมาเป็นตัวเลือกเยอะก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะยิ่งทวีความลังเลได้มากขึ้นเพียงใด ความลังเลจะไม่หายไปตราบเท่าที่คุณยังไม่ถูกใจใครเต็มร้อย ถึงตรงนี้ขอสรุปในขั้นต้นก่อนว่าถ้าคุณเจอใครที่คุณใจเต็มร้อยมาขอแต่งงาน คุณคงไม่หงุดหงิดรำคาญ ยิ่งบ่อยยิ่งดีด้วยซ้ำแต่ถ้าต้องลำบากใจกับการบ่ายเบี่ยงหรือการต้องคิดมากว่าจะเอาดีหรือไม่เอาดีต่างหาก นั่นแหละคุณจะเบื่อหน่ายรู้สึกหงุดหงิดและพัฒนาเป็นความไม่อยากเอาใครเลย อย่างดีก็อาจเลือกคบใครสักคนที่เอาใจเก่งที่สุดแต่ใจลึกๆอยากรอคนที่ดีกว่าไปเรื่อยๆมีสิทธิ์เลือกใหม่โดยไม่ต้องรู้สึกผิดมากกว่า ฐานของความรู้สึกที่ไม่ถูกใจเต็มร้อยอยากรอคนดีกว่าไปเรื่อยๆนี่แหละ อาจก่อให้เกิดพฤติกรรมที่แม้แต่คุณก็ต้องงงตัวเอง เช่น เขาผิดนิดเดียวอยากอาละวาดใส่ หรือแม้กระทั่งไม่ผิดเลยก็จะยัดเยียดความผิดราวกับเป็นตำรวจจับแพะ ใจหนึ่งอยากผลักเขาออกไปจากชีวิต แต่อีกใจก็อาจอยากผูกไว้ไม่ให้ไปไหน โรคขัดแย้งกับหัวใจตัวเองทำนองเนี้ยน่าทรมานแต่เท่าที่เห็นมาก็เป็นกันเยอะเลยครับ แม้แต่งงานแล้วเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วก็ยังไม่วายถูกโรคนี้รุมเร้า ทำไมถึงยังอยากผูกไว้ทั้งที่ก็ไม่แน่ใจเต็มร้อยว่าชอบจริง คำตอบง่ายๆคือคุณไม่ทราบว่าจะเจอใครดีกว่าเขาไหม น่าปวดหัวหยอกเมื่อไหร่ถ้าเลือกตอนนี้ก็เสียอิสรภาพตอนนี้แต่ถ้าไม่ยอมเสียอิสรภาพตอนนี้ก็บางทีอาจต้องเสียโอกาสมีพันธะตลอดไป ระหว่างเสียดายความเป็นอิสระในปัจจุบันกับกลัวความว้าเหว่ในอนาคต ไม่มีอะไรน่าพิสมัยเลยสักอย่าง เท่าที่เห็นนะครับผู้หญิงที่มีโอกาสเลือกมากมักไม่ได้อย่างใจไม่เจอคนสมบูรณ์แบบตามอุดมคติของตน เจอแต่ดีที่สุดที่เข้ามาให้เลือก อาจเข้าขั้นแสนดีแต่ก็เต็มไปด้วยข้อด้อย ยิ่งนานคุณจะยิ่งไม่พอใจกับข้อด้อยต่างๆของเขา อาจถึงขั้นรังเกียจไม่อยากเข้าใกล้ แต่ความแสนดีของเขาจะทำให้คุณรู้สึกผิด ขณะเดียวกันก็ทรมานใจกับการฝืนทน หรือพยายามหาเรื่องให้เขาเป็นฝ่ายผิดทั้งรู้ว่าเขาไม่ผิด ในที่สุดก็ต้องแปลเป็นความรู้สึกเกลียดตัวเองเข้าจนได้ ทางออกของปัญหาแบบนี้ไม่ใช่การถามว่าทำอย่างไรจะรู้ใจตัวเองหรือเลือกอย่างไรให้ถูกตัวแต่ควรถามว่า ทำอย่างไรจะยอมรับข้อบกพร่องของคนที่คุณคิดว่าใช่ที่สุด หากคุณมีดีและคิดว่าตัวเองสมบูรณ์แบบ อันนี้คงยากมากที่จะหาอุบายหรือวิธีคิดใดๆมาช่วยให้ยอมรับข้อบกพร่องของคนอื่น แต่หากคุณกล้ามองกล้ายอมรับข้อบกพร่องต่างๆของตนเองทีละนิดทีละหน่อย ใจคุณจะคลายจากอาการยึดมั่นถือมั่นความสมบูรณ์แบบและค่อยๆยอมรับข้อบกพร่องของคนอื่นไปได้เอง ถ้าทำอะไรสมบูรณ์แบบไม่ได้ก็อย่าหวังว่าจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบเพราะความหวังของคุณนั่นแหละที่ไม่สมบูรณ์แบบในตัวเองตั้งแต่เริ่ม
รอแค่เพียงแต่คนที่หวัง ไม่ยอมเปิดตารับความจริง ตื่นได้แล้วไม่มีหรอกชายคนนั้น ตื่นจากฝันที่ไม่มีหวังสักที ค้นหาสักเท่าไหร่ อย่างใจเธอต้องการลืมตามาคงไม่เจอ หากเปิดใจดูรอบกายสักคน อาจมีคนที่ยังห่วงใยและรักจริง ไม่ดีพร้อมทุกอย่างไม่มีพร้อมทุกสิ่งแค่มีใจเดียวให้เธอ เท่านี้